ชาฉุยฟงนะคะ อืม ทางเข้าค่ะ ฉุยฟงค่ะ มีแก้ว แก้วใหญ่ ไร่ชาฉุยฟงนะคะ ไร่ชาฉุยฟงค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สวยมากเลยค่ะ กว้างๆค่ะ ด้านนี้จะเป็นร้านที่ขายชาของที่ระลึกนะคะ อันนี้ชา
อันนี้เป็นอูหลงก้านอ่อน
อ๋อ อันนี้นะคะ อืม อืม หอมมากเลยนะคะ ขายเป็นกระป๋อง กระป๋องละสองร้อยสิบบาทนะคะ และนี่อะไรคะ
อูหลงจินเซียงค่ะ
มีให้ชิมเหมือนกันเหรอคะ ลองชิมได้ไหม อ๋อ แก้วเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะ อันนี้นะคะ จะลองชิม
นิดเดียวพอแล้วค่ะ หอม
อืม หอมคนละแบบ อุ้ย โทษที อันนี้อร่อย อันนี้ล่ะคะ
วางก่อนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลวกมือ
อันนี้อูหลงต้นฤดู
ราคาเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
อืม อืม กลิ่นหอม เขาใช้สีแดงหอมเหมือนกุหลาบมัน อืม มีวิธีการชงนะคะ ชารสชาติต่างๆให้ชิมนะคะ แล้วก็ชิมเสร็จแล้วก็ไปซื้อด้านนู้นนะคะ เลือกซื้อได้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ มีคาเฟ่ขายกาแฟด้วยค่ะ นี่หอมหมื่นลี้นะคะ สีชมพูค่ะ อืม หอมเลยอ่ะ หอม อืม เป็นคาเฟ่นะคะ คนเยอะเลยค่ะ งามมากเลยนะคะ ใบชา อากาศที่นี่เย็นค่ะ ที่เชียงรายไร่ชาฉุยฟงค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ อืม ที่นี่มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ เขาเลี้ยงไว้ให้คนชมวิวนะคะ ด้านนั้นค่ะ สวยมากจริงๆเลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์ชานะคะ ชาเขียว เป็นไร่ชาฉุยฟงนะคะ ด้านในก็มีคาเฟ่นะคะ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันค่ะ มีปลูกชาบนเนินนะคะ ทำเป็นขั้นบันไดค่ะ ใบชาจะเป็นแถวยาวเลยนะคะ เป็นเส้นๆนะคะ สวยดีค่ะ เป็น signature นะคะ เป็นโมเดลเหมือนโมเดลถ้วยชาให้คนมายืนถ่ายรูปนะคะ ถ้วยใหญ่นะคะอันเนี้ย ด้านนี้เป็นทางเข้านะคะ เป็นป้ายให้คนมานั่งถ่ายรูปค่ะ อืม ชาค่ะ ข้ามมาอีกแก้วหนึ่งค่ะ เป็นสองแก้วอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ มีเมนูเครื่องดื่มค่ะ ชาอูหลง อันนี้เป็นแบบร้อนก็มีนะคะ แล้วก็เป็นเย็นก็มีชาเขียวเย็น ลาเต้เย็นนะคะ ชาไทย
แต่แต่มาถึงเราต้องกินนะ
นี่เค้กค่ะ
อยากกินชาไทยเกล็ด
เค้ก
น่ารักอยู่นะ
อันนี้ขนมก็มีนะคะ หมั่นโถชาเขียว
อุ้ยเป็นไฟเห็ดทรัฟเฟิล
นะคะ อันนี้เป็นข้าวค่ะ สปาเกตตี้ หลากหลายนะคะ
หน้ายอดชาชาเนี่ยใบชา
นี่นะคะ สั่ง โอ้ เค้กโรลชาเขียวนะคะ ฉุยฟง ชีสเค้ก อันนี้นะคะ แล้วก็ ทาร์ตชาเขียวนะคะ เค้กชาเขียวหน้านิ่ม โอ้ ข้างล่างก็เป็นแมคคาเดเมียมั้ง หน้าเขาก็ทำน่าทานเลยนะคะ อุ้ย อันนี้น่ากินสุด เป็นเค้กชาไทยนะคะ แล้วก็เค้กแครอท เค้กอะไรนะคะ แครอทเหรอคะ อ้าว อ๋อ ป้าย ไม่ใช่ ไม่ได้เอาป้ายออก พี่ก็งงว่าทำไมแครอทสีน้ำตาล นะคะ น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ ครัวซองก็มี ครัวซองอันเบอเริ่มเลยอะนะคะ อ๋อ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเขานะคะ นี่นะคะ ที่ร้านอาหารที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ บรรยากาศดีนะคะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ แบบร้อนแบบเย็นก็มีค่ะ
สปาเกตตี้ไส้อั่วจ้ะ
ยำพม่านะคะ
มีถั่วใช่เป็นเป็นยำยำใบชาของพม่า
ยำยำพม่า อ๋อ ยำใบชาไร่ชา
เนี่ยยำใบชา sorry ค่ะ
ไร่ชาฉุยฟง อันนี้สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย มาเหนือก็ต้องกินแคบหมู น้ำพริกอ่องไส้อั่วนะคะ
เป็นเวอร์ชันใหม่ของขันโตก
อืม โดยรวมแล้วก็น่ากินสุดๆเลยค่ะ